เจอกันอีกแล้วนะครับ สหายสมาชิกบิ๊กโบ๊ท มาคืน ก็ว่านเจี๊ยบกันตัวหน้านะครับตั้งพีพีที่ติดตามที่หน้าจอและพีพีที่อยู่ในครอบครัวนะครับแต่เสียดายนิดเดียวครับ กูหนึ่งล้านเล็กนะครับ บิ๊กโบ๊ทมองว่าต้องชนะด้วยซ้ำครับแต่ว่ากรรมการยกให้คุณนั่นเล็กเป็นฝ่ายชนะไปครับแต่ไม่เป็นไรครับผม วันนี้บิ๊กโบ๊ทมีตัวหลักตัวจอบศึกมวยไทย7สีครับมาฝากพีพีแฟนวัดแฟนมวย อย่ารอช้านะครับ ไปพบกันเลยครับผมนฤเดชกับเป็ดเกียรติเป็ดวันนี้จะดวลเดือดกับวังไผ่หลอดซ้อยจ่าเจนนะครับโดยทั้งคู่จะชกกันในพิกัด102ปอนด์ครับผมไปฟังประวัติเก่าๆของนฤเดชกันก่อนเลยนะครับ อายุ 17 ปีครับสูง162ครับเป็นเด็กอุตรดิตถ์ครับผมชกมาแล้ว20กว่าครั้งนะครับเอาข่าวๆในเมืองหลวงนะครับ20กว่าครั้งเป็นมวยฝีมือครับอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกครับ เก่งครับผมเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดเลยครับตอนนี้ โดยจะดวลเดือดกับ วังไฟนะครับวังไฟนี่ก็อายุ 16 ปีกับสูง 158 เซนติเมตรกับเป็นเด็กสมุทรสาครครับผม ชกมาแล้วในเมืองหลวงก็20กว่าครั้งครับผมเป็นมวยเขามวยฝีมือครับ อาวุธครบเครื่องครับ ซ้อมดีด้วยครับไฟนี้แต่ว่าบิ๊กโบ๊ทจอไปตีนฤเดชนะครับบิ๊กโบ๊ทว่ารูปร่างได้เปรียบแล้วก็ ซ้อมที่ค่ายใหญ่ว้าครับ นำเลียงกูปั๊มกูซ้อมเยอะว้าครับแล้วก็ผ่านมวยตอนๆมาเยอะว้ากับฟันตุ้งเลยครับ ไม่มีแปรครับผม ส่วนปีปีตันไหนที่ยังไม่มีติดไปน่วมนะครับปัดฟ้าใต้โปรไฟล์บิ๊กโบ๊ทเลยครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ฝากกดติดตามบิ๊กโบ๊ทไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการมวยครับ